นะครับ จะเห็นได้ว่า ตลาดคนเริ่ม save มากขึ้นนะครับ เริ่มเก็บเงินมากขึ้น เ เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ นะครับ โดยเฉพาะ ตัวของ เจมาร์ท Mobile นะครับ ฝั่งของ Retail จริงๆ เนื่องจากเราอยู่ในห้างซะเยอะ นะครับเเราก็มีประสบปัญหาแหละ เรื่องเรื่องเรื่องยอดตกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าเราก็ยังมี ตัว benefit ต่างๆ ที่ดึงลูกค้าให้กลับมาหน้าร้านเราได้นะครับ แต่ว่ามันก็กระทบแหละ บอกไม่ได้ว่าไม่กระทบ เอ่อ แต่ strategy ของเรา moving on ก็ มี Lock Phone มาช่วย
อืม
นะครับ คนจ่ายไม่ได้ ในราคาเต็มก็มาผ่อนแทน นะครับเอ่อ การที่เรา มีสาขาหน้าร้านมันอาจจะไม่พอ ตอนนี้เรามี Network เจมาร์ท Network ที่เรากระจายไปทั่วประเทศนะครับเอ่อเป้าหมายเราก็ อยากจะไปให้ได้ถึงพัน พัน network นะครับ ก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างนอกนี่แหละเป็น network ให้เราขายของให้เรา นะครับ แล้วก็เป็น จุดขายจุดหนึ่งที่จะให้เอ่อ Lock Phone ของเราไปได้มากขึ้น นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เจมาร์ท อยู่แค่ในห้างอย่างเดียว แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ ตอนนี้เราเราปรับ business model นะครับ เอา เอาตัว เจมาร์ท Network เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะขยาย ยอดขายนะครับ ซึ่งจริงๆ ยอดขาย โดยรวมก็ไม่ได้ตก นะครับ มี growth ขึ้นด้วย
หมายถึงยอดขายของไฟฟ้าหรือมือถือมือถืออย่างเดียวทีเดียวใช่ไหม
นะครับเนื่อง ของ ของมือถือของมือถือ บอกตัวเลขอาจจะไม่ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ายังเป็นไปตาม target
อืม
นะครับเอ่อถึงแม้เศรษฐกิจมันจะโดนกระทบ แต่แต่ทีมงานเราก็มีการปรับ strategy ให้เป็นไปตาม ที่เคยพูดไว้ในใน Opp Day ตอนเนี้ยฝั่งคุณพ่อก็จะมาดูเอ่อฝั่งของ mobile ซิงเกอร์อะไรพวกเนี้ยครับ ก็มาช่วยพวกนี้ซะเยอะ ส่วนผมจะไปดู new business ที่เป็น ซี โอ อี
ทีนี้
ซึ่งที่เกี่ยวกับ Digital First
ทีนี้
ให้ให้พูดถึง contribution ที่มากที่สุดก็ยังเป็น mobile ครับ
ก็คือตัวขับเคลื่อนนะคะ
ส่วนของ ใช่ใช่ของของตีน้อยเราเป็น investor เนาะเราเราไม่ได้เอายอดขายเขามารวมครับ
ก็คือมาจากตัวล็อกโฟนเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าถ้ามองกว้างๆในรายได้ครึ่งปีหลังน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกถูกไหมครับถ้าเป็นรายได้
ใช่ครับ ใช่ใช่
รายได้
เพราะว่า ยังไง คิว สี่ ยังไงก็เป็นช่วง spending อยู่แล้ว
อืม
นะครับ อาจจะมีแค่ช่วง คิว สอง คิว สาม ที่ spending มันอาจจะ drop ลงไม่ว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของเอ่อโรงเรียนเปิดเทอมเอ่อสภาสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยอะไรพวกนี้แต่ผมว่ายังไง คิว สาม Q ปลาย คิว สาม คิว สี่ ยังไงก็กลับมา
ทีเนี้ยในเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่มันเริ่มตึงตัวค่ะหนี้ครัวเรือนมันก็ยังสูงไอ้ตัวล็อกโฟนน่ะตอนนี้เราเห็นภาพเรื่องของการคืนเครื่องหรือว่าแบบขาดส่งขาดผ่อนอะไรอย่างนี้มากไหมคะ
ยังไม่เยอะมากครับ
แต่มีใช่ไหม
เอ่อ มีบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ถึงในจุดที่น่าเป็นห่วง นะครับ เอ็น พี แอล ก็ยังคุมได้
ประมาณเท่าไหร่คะ
นะครับ ตอนนี้ต่ำ สามเปอร์เซ็นต์
หมายถึงเฉพาะของล็อกโฟนหรือว่า
ของ Lockphone ของ Lockphone
และในส่วนของตัวซิงเกอร์นอกจากตัวล็อกโฟนแล้วอะบริษัทลูกอื่นเนี่ยตัวไหนที่จะทำให้รายได้ของกลุ่มเนี่ยมันขยับขึ้นมาได้อีกอะคะ
ก็จะมี เจ เอ็ม ที เนาะ ที่เก็บหนี้ นะครับ เอ่อตัวของ มีตี๋น้อย นะครับ เอ่อ หลักๆก็จะเป็นจะเป็นสองพี่ใหญ่
ตี๋น้อยนี่ยังมีแผนเข้าตลาดหลักทรัพย์อยู่ไหมครับผม
ตอนนี้มีอยู่ครับ
คาดว่าจะได้เห็นในปีนี้ไหมครับ
น่า เอ่อ น่าไม่
น่าจะไม่ทัน
น่าจะไม่ทันแต่ว่าแต่ว่ายังมีแผนอยู่ละกัน
ไป ภายในปีหก หกเก้าหกเก้าไปใช่ไหม
เก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดหกเก้า
สองสองสามปีอ่ะ เขาเขา
เริ่มเมื่อไหร่ดีคะเจ็ดศูนย์หรือว่าหกเก้า
ปีนี้ปีอะไรนะหก
ปีหกแปด
ปีหกแปด
แปดเจ็ดศูนย์
หกแปด เจ็ดศูนย์
ยื่นยังไงก็ไม่ทันปีนี้อยู่ดี
เจ็ดศูนย์ใช่ใช่
ก็คือปีเจ็ดศูนย์น่าจะเห็นตีน้อยเข้าตลาด
เจ็ดศูนย์ใช่
หกเก้าถึงเจ็ดศูนย์แล้วกันพี่
โอเคค่ะ
กว้าง
ทีนี้รอรอ timing แหละ
อือฮึ